สวัสดีครับวันนี้สิพามาเบิ่งงัวนะจ๊ะ สวัสดีครับ วันนี้วันนี้เราจะพามาดูวัวนะครับ พามาเลี้ยงวัวเนาะตอนบ่ายๆนิดนึงเนาะเราจะไม่ไปถ่ายข้างหน้าเขาเนาะครับ เพราะว่าเขาจะชนเราเนาะเราถ่ายข้างหน้า เขาจะชนเรานะครับ วัวนะคะวิธีก้าวเข้าเขาก็คือเดินเข้าข้างอย่าเดินเข้าข้างหลังแล้วก็อย่าเดินเข้าข้างหน้าเนาะเดินเข้าข้างข้างๆเนาะครับมันจะไม่ชนเรา มันจะได้เห็นเรานะครับ เขากินข้าวเขากินอะไรอิ่มแล้วเนาะเขาก็เลยนอนนะครับ วันนี้จะพามาดูแล้วก็จะพาชมบรรยากาศอีกเล็กน้อยเนาะคลิปนี้เป็นคลิปสามนาทีนะคะเป็นคลิปที่แบบฟินฟิน ไฟทองก็พามาเบิ่งเออจิงรีดเนาะ เฮ้ยน้องเราผิด <laughs> น้องจิ้งหรีดกับไฟทองนะคะ ตัวโย่ๆตัวงูก็ได้ เย่ วิวนี่กะ สองแม่นี่ค่ะ มาอือกันมาโบกเนี่ย มีเกินอันเดินห้าเดินหื้อเดี๋ยวอ้อลูก เดี๋ยวจะมาถ่ายไปเบิ่งนะจ้า วัว วัวบรามันนะจ๊ะ บรามันแดง เลี้ยงงูบรามันแดง เฮ้ยอย่าไปไกลเลย นะครับ พูดกับหมานิดนึงเนาะพูดกับน้องหมา เนี่ยเขาหันหน้ามาเลย งูงามงามตัวนี้ เขากำลังท้องพี่น้องเอ๋ยเดียว ไม่เกินเดิน เดินหน้าเดินหูเดี๋ยวก็ออกแล้วเนาะรู้เดี๋ยวจิ้งรีดยืนกันละ ก็ไปเบิ่ง ถ่ายรีวิวเขาเบิ่งเนาะ เดี๋ยวจะน้อยกาสีไปสีโผกไปเกี่ยวข้าวเนาะ ข้าวเขาก็เลยแล้วล่ะ น่าจะเดินหน้าเดินหื้อกะเฮ้ยเดินหน้าเลยเนาะ บ่เดินหน้าไม่เดือนหน้าก็อาทิตย์หน้านะครับ ข้าวก็จะสุกแล้วเนาะ บ่ ไปไปส่วนก็ได้ฮัน <laughs> ส่วนเดียวเฮ้ย แล้วจะส้นเดียวละ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะวันนี้ให้เขากินหญ้าเนาะ หญ้าก็เยอะมากๆเลย โอ้ว่าน้ำ เขาฮ้อนพี่น้องเนาะ ผู้เขาอยู่กอมะขามไม่กอมะม่วง มะม่วงก็โสลุกแล้วนะคะ แม่หันนะย่านยานหรือย่าเขาสนนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่พูดภาษาบ้านเราเนาะ เริ่มมีเข้าเจอก็ขอโทษจ้ะจ๊ะใครไม่เข้าใจก็ขอโทษนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ นี่ พามาชมวัว วัวสามตัวอีกตัวหนึ่งขายแล้วเนาะ ขายเพิ่นไปเลี้ยงมือเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกอเข้านะครับ เขาก็เลยออกเขาออกหูเลย ค่าสุก ห้อยเนาะ พาเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะ เสื้ออันนี้ก็เสื้อผู้ เสื้อเชือกผูกนะครับ อันนี้นะชาวบ้านผมเรียกว่าเลี่ยงเนาะ เลี่ยงก็คือเล่งก็คือแนวอะมัด เลี่ยงเล่งก็คือแนวมัดมัวมัดวัวนะครับ เอาไว้มัดมัวแล้วก็เสื้อเนาะเว้นมัดต่อเสื้อเนาะมันจะได้มีหนี ก็มะม่วงนี่ มันก็เป็นเล่นน้ำอยู่ข้างบนห้อง อยู่นาเราอยู่นาเนาะก็เลยเลี้ยงวัวนะครับ บรรยากาศแบบชนบทบ้านๆเลยเนาะ นี่แม่นี่ เขากำลังอื้ออยู่ นี่จิ้งหรีด ลุกเลย เดี๋ยวประมาณ หน้าแล้งเนาะ หน้าเข้าเกี่ยวแล้วเนาะพี่น้องเนาะสิพาไปเบิ่ง วิธีเลี้ยงงูนะสิพาไปเอ่อเอ่อสิไปเลี้ยงงูเลี้ยงงูเนาะอยู่ผู้แหละวังยางผู้แหละ เลี้ยงงูอ่ะสิสิถ้าเกิดว่าซับเฮาถึงเนาะก็สิพาไปไลฟ์สดอยู่วงการเลี้ยงงัวเนาะ นะครับ ว่ายังไลฟ์สดไม่เป็นเนาะเดี๋ยวเพื่อซับมันถึงพันก็สักก่อนนะครับยังไลฟ์สดเพราะว่า อันอายุเนี่ยก็มีฮอดแล้วก็แบบ แล้วก็มีปัจจัยอื่นๆนะครับคือแบบว่า โทรศัพท์มันก็เออหรือนิดนึงนะจ๊ะคือแบบเวอร์อะไรไม่ได้เนาะก็เลยไม่ไม่ค่อยตัดต่อคลิปเนาะแล้วก็อีกอย่างก็คือตัดต่อไม่เป็นนะครับ เนาะโปรดเข้าใจนะจ๊ะ โง่ของพวกเรานะครับ เราก็จะพูดภาษาไทยปนกับภาษาลาวนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าหมู่เรามาฟังก็จะหัวเราะนิดนึงนะครับเพราะว่า เราพูดไทยตุกบองนะจ๊ะ พามาชมวัวนะครับวันนี้นะ ขวมะม่วง เดี๋ยวอีปูอีหยาไป ขวมะม่วงอยู่กับมะม่วง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายเกลือกับย่านเขาส้น ผมเป็นคนที่ย่านงูมากเลยพี่น้องเอ๋ยผมเป็นคนที่กลัววัวนะแต่ว่า คุยเลี้ยงเอาไว้ไปเลี้ยงนะเพื่อน เขาเอาหญ้าแต่มันกินบางเธอบางที่มันซื้อ เนี่ยเพื่อนบ่อยู่เขาเอาหญ้ามากินซื้อเนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ นึกถึงวิวนะเนาะ การเลี้ยงวัวกะการเลี้ยงวัวก็ไม่ยากเนาะแค่เราแบบมีใจรักแล้วก็ดูแลเขานะครับ โง่ช่วงนี้ก็จะเป็นโรคเป็นนิดนึงเนาะเขาก็โปรดเลือกซื้อพันธุ์ที่ดีๆอย่างเช่นว่า เราเลือกซื้อ อันพ่อค้าแม่ค้าที่มั่นใจที่แปลว่ารู้จักกันว่า จะที่ไม่ไม่คิดหลอกอะไรแบบว่างัวบางคนน่ะวัวบางคนเนาะเขาอาจจะเอาวัวที่เป็นโรคมาขายก็ได้เนาะ แต่ว่าทางทางบ้านผมนี่นะไม่ค่อยมีนะครับแบบที่ตัวงูขายงู เพราะว่าทางบ้านผมนี่เป็นงูที่แบบเลี้ยงธรรมชาติเนาะบ่ได้เอาไปสั่งเอา เอาเอาพวกหัวหารหัวหารช่วยกินบางครั้งนะครับ ว่าบำรุงเขาโอน นะครับ วัวก็เขาเป็นสัตว์ที่กินหญ้าเนาะ ควรที่จะมีเสริมโปรตีนอย่างเอาแร่เอาเอ่อ เอาหัวอาหารให้เขากินบางครั้งนิดนึงเนาะแบบวันละ ตัวนึงเนาะ มื้อละขันก็ยังดีเนาะเขาโง่แบบเลี้ยงบ้านเฮาบ่ได้ขุนบ่ได้เผลอเนาะเนาะเลี้ยงปล่อยเลี้ยงมาแบบนี้เนาะ นะครับแล้วก็พาเขาไปกินน้ำกินน้ำน้ำสะอาด งูมันก็เป็นสัตว์เลี้ยงง่ายเนาะเป็นสัตว์เศรษฐกิจอีกอันดับหนึ่งเลยเนาะ สัตว์เศรษฐกิจของประเทศไทยก็มีหลายอย่างนะครับอันนี้ก็เป็นวัววัวเป็นสัตว์เศรษฐกิจนะครับ ควายที่นี่เคยเลี้ยงแต่ว่าขายไปแล้วนะครับ เนาะ อันนี้ก็เลยหันมาเลี้ยงเป็ด เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงงัว เลี้ยงงัววัวเลี้ยง เลี้ยงปลานะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับจะไปถ่ายคลิปปลานะครับ อันนี้พามาชมวัวพามาสั่งมักแรงงูตีมักแรงงูนะครับ ตีกันสีมักแรงจิ้งหรีดจิ้งหรีดเนี่ยจี้หลอ วัวผมซื้อจิ้งหรีดเนี่ยจะไม่ซื้อจี้หลอนะจี้หลอจะเป็นไอ้จี้หลอนะครับยามนี้เป็นยามจี้หลอเนาะจี้หลอคือจิ้งหรีดนะครับจิ้งหรีดก็คือแบบ เป็นอันน้อยๆเนาะเอามาแกงซุปหน่อไม้มาป่นเอามาโคมาป่นเอามาไอ้เผือกกับแซ่บเนาะแกงใส่หอมใส่กินใส่เห็ดเนาะ ปิ้งกับแซ่บนะครับจี้หล่อเนาะ ทาน้ำปลาแดกปลาแดกเนาะ เนาะแซ่บอะไรจ้าจี้หล่อ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะพาไปหาจี้หล่อนะครับ จี้หล่อจิ้งหรีดนะจ๊ะขุดจิ้งหรีดนะจ๊ะ ถ้ามีโอกาสจะพาไปขุดจิ้งหรีดหรือว่าจี้หล่อนะจ๊ะนะจ๊ะ เป็นภาพเบื้องงูบรรยากาศงู ทองกะ ต้องห้าพาบเลยสิทอง แมงขี้หน้า ก็มีเห็ดเนาะแมงขี้หน้าแมงขี้หน้า นี่โยนเลย บางคำบางภาษาแบบ ภาษาผู้ไทยภาษาหยออันนี้เนาะบางคำก็เป็น มาจากภาษาลาวภาษาอัน อังกฤษแต่บางคำเนาะแบบไปแวะแวะแวแวแวก็คือที่ไหนในภาษาอังกฤษเนาะส่วนภาษาเขาแวะแวแวแวะแวแวแวก็เป็นแวะเป็นแวเป็นแวะเป็นแวมันก็ เพี้ยนมาแต่พุ่นเนาะ แวก็คือที่ไหนเนาะครับ ส่วนมาผมก็แว เจ้าแวะปาเลอแวะตะเลอ แวะอันแวะซื้อขนมก่อนก็แปลว่า อัน มาแวะ มาอัม มาซื้อขนมก้อน ก่อน มาซื้อขนมก่อนนะครับ แบบนี้เนาะเท่ากับมีเข้าเจอปลาเลยนะเพราะภาษาญี่ปุ่นอีหยังเขาว่านะครับ เขาก็ว่าย้อเลย ว่าย้อเท่ากับว่าผู้ไทยนิดนึงนะจ๊ะนะจ๊ะ อันนี้เป็นบรรยากาศหุ่นเฮา บ้านเฮานะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปไม่มีผลือมากเนาะบ๊ายบายจ้าเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ อันเราจะได้มีกำลังเจอมาถ่ายจิ้งหรีดนะครับ นะคะ หนังก็น่ารักน่ารักนะครับ คลิปหน้าเจอกันเมื่อนะพี่น้องน้องบ๊ายบายเดี๋ยวเขาก็ต้องกินย่านอยู่ เขาจะฟูมาเถอะ อืม เข้ามากันลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกด subscribe กดดิ่งนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ มันก็จะเป็นแนวเลื่อแนวเก่านะครับ แนวเลื่อแนวเก่าก็คือแบบเก่า <laughs> บ๊ายบายจ้า